อัพอัพวันนี้มาเจอเรื่องเซอร์ไพรส์สุดๆเลย เคยคิดกันไหม ถ้าไม่มีดวงจันทร์ โลกเราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ว้าว เรื่องนี้เจ๋งมากเลยออน งั้นเราไล่ดูทีละข้อเลยนะ เช่น ก่อนอื่นเลยคลื่นทะเลใช่ไหม ถ้าไม่มีดวงจันทร์คลื่นจะหายไปหมดเลยเหรอ ใช่เลย ดวงจันทร์ดึงดูดโลกทำให้เกิดคลื่นขึ้น ถ้าไม่มีคลื่น การไหลเวียนของสารอาหารในทะเลจะเปลี่ยนไปมาก แล้วสิ่งมีชีวิตทะเลก็อยู่ไม่ได้เหมือนเดิม โห แค่นี้ก็หนักแล้วเนอะ แล้วเรื่องกลางคืนล่ะ โลกเราจะมืดตลอดเลย นึกดูว่าไม่มีแสงจันทร์ โลกก็จะมืดมากในคืนเดือนมืด พวกสัตว์ที่ออกหากินกลางคืน เช่น ตะกวด หรือค้างคาว อาจพังหมดเลย เพราะไม่มีแสงให้พวกมันนำทาง โอ้ งั้นโลกคงเหงามากนะ แล้วเรื่องความเอียงของแกนโลกล่ะ ดวงจันทร์ช่วยรักษาแกนโลกไม่ให้เอียงมาก ถ้าไม่มีโลกอาจแกว่งจนฤดูกาลเปลี่ยนแบบสุดขั้ว ยกตัวอย่าง หน้าร้อนร้อนจัด หน้าหนาวโคตรหนาว โห แบบนี้คนเราอาจอยู่ยากขึ้นมากเลยใช่ไหมอัพ แน่นอน นอกจากชีวิตบนบกแล้ว แม้แต่เวลาแท็กซี่บินรอบโลกยังอาจไม่เสถียร เพราะแรงโน้มถ่วงเปลี่ยน สมดุลของโลกต่างๆ ก็พังหมด โอ้แงจริง ๆ ดวงจันทร์มีประโยชน์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่จ้า ถึงมันจะดูเป็นแค่ดาวกลมๆในนั้น แต่สำคัญกับชีวิตเรามากมายกว่าที่คิดจริง ๆ พอรู้แบบนี้ตาโลกตาเลย ขอบคุณอัพที่เล่าให้ฟังจังเลย ยินดีเสมอออน ถ้าอยากรู้เป็นไปได้ของโลกจากเรื่องอื่นอีก บอกได้เลย อัพออน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย